ทั่วโลกต้องสะเทือน เมื่อเจ้าหยู บัลลังก์ทับทิมแดง นักเทควันโดมือหนึ่งของไทย บุกแดนมังกร ไล่ตบทุกคู่แข่งแบบไม่เหลือซาก จากเวที World Taekwondo Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เมือง Wuxi ประเทศจีน จนสุดท้ายเขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์โลกอย่างสมศักดิ์ศรี ที เอช Fire เจ้าหยู บัลลังก์ทับทิมแดง ชายผู้ครองอันดับหนึ่งของโลกในรุ่นน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม ตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยที่ต้องเผชิญกับยอดนักสู้จากทั่วทุกมุมโลก และเป้าหมายของเขามีเพียงหนึ่งเดียว คือคว้าแชมป์โลกกลับบ้าน สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นกับกติกาเทควันโด ขอเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ต่อยด้วยกำปั้นโดนลำตัวเท่ากับ หนึ่ง คะแนน เตะลำตัวเท่ากับ สอง คะแนน เตะเข้าศีรษะเท่ากับ สาม คะแนน ถ้าเป็นหมุนตัวเตะลำตัวเท่ากับ สี่ คะแนน และถ้าหมุนตัวเตะศีรษะเข้าเต็มๆ รับไปเลย ห้า คะแนนเน้นๆ บุ้ม เริ่มตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ คนสุดท้าย เจ้าหยูเปิดเกมด้วยความมั่นใจ เจอกับนักสู้จากลิเบีย และปิดจ็อบได้อย่างเฉียบขาด สองต่อศูนย์ ยก ผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายอย่างสบาย รอบต่อไปเจอกับออสเตรเลีย ถึงจะพลาดแพ้ยกแรกไปนิดเดียว แต่ในสองยกหลัง เจ้าหยูระเบิดฟอร์มโหด พลิกกลับมาชนะขาดลอย สองต่อหนึ่ง ยก เข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายได้อย่างยอดเยี่ยม ในรอบ สิบหก เจอกับคาซัคสถาน เกมนี้ทั้งคู่แลกกันมันหยด แต่สุดท้ายเจ้าหยูนิ่งกว่า จังหวะดีกว่า ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายได้อีกครั้ง และในรอบ แปด คนสุดท้าย เขาต้องเจอกับเซเนกัล บอกเลยครับ เกมนี้คือโชว์ศักยภาพเต็มร้อย เจ้าหยูเตะสะเทือนพรมแดง เอาชนะไปแบบขาดลอย สองต่อศูนย์ ยก เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ พร้อมความมั่นใจเต็มเปี่ยม รอบรองชนะเลิศปะทะนักสู้จากโครเอเชีย เอช อาร์ คู่ต่อสู้ที่ชนะมาโดยไม่เสียแม้แต่ยกเดียว แต่เจ้าหยูของเราไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย ทันทีที่ระฆังดัง เขาเริ่มด้วยจังหวะเท้าโจมตีลำตัวได้สองคะแนน แต่ฝ่ายตรงข้ามมองว่าโดนศีรษะ จึงขอ challenge และได้เพิ่มแต้มขึ้นนำสามต่อสอง แต่เจ้าหยูยังนิ่ง รอจังหวะสวนกลับ และกลับมาพลิกขึ้นนำก่อนจบยก นักวิเคราะห์ต่างชาติต่างพูดตรงกันว่า นี่แหละคือเทควันโดสไตล์ไทย แม่น ชัดเยือกเย็น เขารักษาสมาธิได้ดีเยี่ยม แม้จะโดนแต้มตามก็ไม่เร่ง ไม่หลุด แต่รอจังหวะสวนกลับอย่างใจเย็น และพลิกชนะในยกแรกได้สุดมัน ในยกที่สองเขาเดินเกมมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ โชว์การเตะเข้าหัวแบบเต็มๆ ได้อีก สาม คะแนน จังหวะนั้นเสียงในสนามแทบระเบิด คู่แข่งเริ่มเสียสมาธิ และสุดท้ายเจ้าหยูปิดเกมได้งดงาม เอาชนะโครเอเชีย สองต่อ ศูนย์ ยก ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างสมบูรณ์แบบ รอบชิงชนะเลิศปะทะซองยูฮายอนจากเกาหลีใต้ เค อาร์ เจ้าของบ้านและเจ้าของศิลปะเทควันโดตัวจริง เกมนี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างเจ้าของกีฬากับผู้ท้าชิงจากไทย ทันทีเริ่มยกแรก เจ้าหยูใช้การหลอกเตะหลายจังหวะ ก่อนจะเปลี่ยนทิศขึ้นเตะเข้าศีรษะเต็มๆ ฉีกคะแนนนำสี่ต่อศูนย์แบบสวยงาม นักพากย์ต่างชาติตะโกนออกมาพร้อมกันว่า Unbelievable Thai Red Storm เกมดำเนินไปอย่างสูสีสุดๆ แต่สุดท้ายเจ้าหยูยังคุมเกมไว้ได้ ปิดยกแรกด้วยการขึ้นนำและเดินหน้าทำคะแนนเพิ่มในยกสุดท้าย เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น คะแนนสุดท้ายอยู่ที่ สิบหก ต่อ สาม Medal เจ้าหยู บัลลังก์ทับทิมแดง คว้าแชมป์โลกเทควันโดรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมได้สำเร็จ เสียงปรบมือกึกก้องทั่วสนาม นักวิเคราะห์ต่างชาติกล่าวชื่นชมว่า เขาคือยอดนักสู้ผู้มีความสุขุมเยือกเย็น และมีเทคนิคที่เฉียบคมที่สุดในโลกตอนนี้ นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของเจ้าหยูเท่านั้น แต่มันคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ที เอช จากรองแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้ว วันนี้เขาพิสูจน์ตัวเองด้วยเหรียญทองอันทรงเกียรติ และส่งสัญญาณชัดเจนว่า เทควันโดไทย พร้อมลุ้นเหรียญทองโอลิมปิกในอนาคตแน่นอน ถ้าคุณภูมิใจในนักสู้ไทยอย่างเจ้าหยูเหมือนผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจเขาไว้ด้านล่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FanZone Thailand เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวสุดมันจากวงการกีฬาไทยและต่างประเทศ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Medal.